ไม่จำเป็นต้องวาดเก่ง เราก็ทำเงินจากการทำสติกเกอร์ไลน์ได้ หลายคนเข้ามาปรึกษาข้าวฟ่างเยอะมากว่าวาดรูปไม่เก่งเลยวาดรูปไม่เป็นเลย จะสามารถทำสติกเกอร์ไลน์ธีมไลน์อีโมจิไลน์หรือว่า big sticker ได้ไหมข้าวฟ่างบอกได้คำเดียวเลยว่าข้าวฟ่างก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่วาดรูปไม่เก่งเลย แล้วก็ไม่ได้เรียนการวาดรูปมาด้วย แต่เราอยากทำเพราะเรารู้ว่าเฮ้ยช่องทางนี้สามารถทำเงินให้กับเราได้ นั้นไอ้ความอยากทำของเรานี่แหละค่ะทุกคนมันทำให้เราต้องไปเสาะแสวงหาดูแนวทางต่างๆของทางต่างประเทศ ว่าเฮ้ยมีแนวทางไหนบ้างที่เราสามารถทำได้ ซึ่งมันมีหลากหลายแนวมากๆ โดยเฉพาะคำพูดต่างๆ ที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน เราสามารถที่จะแปลงสิ่งนั้นมาทำเป็นสติกเกอร์แล้วส่งขายได้ค่ะนั้นใครที่มีความคิดนี้อยู่ว่าฉันวาดรูปไม่เก่งวาดรูปไม่เป็นจะทำไม่ได้บอกเลยว่า ให้เปิดใจแล้วก็ลองลงมือทำสักตั้งค่ะทุกคนค่ะ แนะนำเลยว่าให้ขยันฝึกฝนลงมือทำให้บ่อยๆ พอเราอยู่ในตลาดมากพอนะคะ เราจะรู้เลยว่า แนวนี้ทำเงินให้กับเราได้ แนวนี้เหมาะกับเรา แนวนี้เราทำได้ง่ายมากๆค่ะ ใครที่รู้สึกว่าอยากลงมือทำแล้วแต่ไม่มีไอเดียเลยข้าวฟ่างก็ทำอีบุ๊กไอเดียแจกนะคะ กดรับได้ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะ